But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started any place, take me tight. You gotta know for you I'll fight.
โอเคครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทุกท่านนะครับผมนะครับ มาเจอกับผมกับเกมไอ้ Pokemon Sapphire นะครับผมก็กลับมากันอีกเช่นเคยนะครับผมเนื่องจากผมเล่นเก็บเวลนะครับผมทำให้โปเกมอนของผมเปลี่ยนเป็นจุกทอเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นเวล 16 แล้วครับ และตัวนี้เวล 14 นะครับผมเป็นว่ามาเริ่มกันเลยนะครับผมก็ เล่นอัพเวลซะเหนื่อยเลย The Fat อีกแล้วพอได้ไหมไอ้คำว่า The Fat นี่ โอเคครับไปกันต่อได้เลย โปเกมอนเข้า ไอตัวนี้ เจริญพร เอาเลยนะ ดูดเลือดมันซะ อร่อยมากเลยสุดยอดเลยลูกพ่อ โอ้ทำอะไรไม่ได้เลยได้แค่เห่าอย่างเดียวไอหมาบ้า ไม่ใช่แล้ว มันได้แค่ดูดอย่างเดียวตอนเนี้ย โอเค The Fat อีกแล้ว พอเหอะเรื่องเนี้ย โอเคก็ โอเคมันเคลื่อนแค่กระจอยเดียว โอเค ไอพวกนี้ผมไฟหมดแล้วนะครับผมนี่ครับไฟหมดแล้ว แต่ในนี้ยังไม่ได้ไฟนะครับผม เรามาเก็บเวลกันต่อดีกว่า มาสิ มาสิท้าไฟเก็บเวล เดี๋ยวจะต้องไปแข่งที่ยิม โอ้โห6ตัวเลยโอ้โห what the fuck เอ้ย ตกทำให้มันตกใจThe Fat เลยนี่ ไม่ ตัวเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแค่เลเวล เลเวลไม่เปลี่ยนแล้วครั้งนี้ โอเคครับ ชูตัวนี้ออกมาครับ มาแล้วครับผม Quick Attack Dead Smalley ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> อย่าบอกนะว่าตัวเดิม ตัวเดิมอีกแล้ว ใช้ท่านี้เลย ตีมันซะ แบบมันๆหน่อย <laughs> ฮ่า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  ไม่ใช่ละ กระเตื้อนแค่จอยเดียวเอง ไม่ มา ไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับผม นี่มาเรียกน้ำย่อยใช่ไหมนี่ อยากรู้จังเลย โอเค ก็จบไปอย่างโดยดี โอ้ my god มาอีกแล้ว ไอตัวนี้ด้วย ไปเลย ไปทำหลอกหลอนมันซะ ตกใจซะ เหอะ ฮ่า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  ไม่ตาย โอ้ โดนแดกเลือดอีก ตึก เท่ากันครับ แดกบ้าง แดกบ้าง โอ้โห แม่งแดกคืน นี่มึงโยนไปโยนกันมาหรือไงนี่ นี่มึงโยนกันไปกันมาเลยหรือไง โอเค จบ ได้ยาป้องกันการชานะครับผม กัญชา เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ครับก็ตอนนี้ มาถึงตรงนี้ก็เปลี่ยนโปเกมอนแล้วนะครับผม ตามบทสรุปนะครับ ก็จะมีผู้ชายคนนี้นะครับผม เฮ้ย คุณมีโปเกมอน ขออะไรสักอย่างนี่แหละครับผม I love a Pokemon ฉันชอบ โอ้โห แก๊งอควา You your Pokemon เนี่ย you Pokemon Trainer ช่วยฉันหน่อย อ๋อ มันคงบอกว่า มึงอย่ามายุ่งเลย เราเป็นทีมอควานะ ไม่ เด็กจะมาสู้กับข้าเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ เจ้าประมาทเด็กเกินไปแล้ว ตัวเดียวนะ ผมมี2ตัวนะครับผม เดี๋ยวก็จะรู้กันว่าใครเป็นเด็ก ฮ่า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  เด็กกากนะครับ เจอท่านี้หน่อย ตบมัน โอ้โห ตบทีเดียวเลือดลดแล้วครับผม แล้วแบบนี้จะว่าใครเป็นเด็กล่ะ พลาด สุดยอด สุดยอดแห่งความพลาด Quick Attack เอาให้มันนั่นเลย ไปซะ บายบาย ไอเด็กโง่ ค่ะฮ่าฮ่า มาสะอูกับข้าอีกนะ ช่วยไม่ได้ You are kidding me โอ้โห โอเคครับอ้อ ฮ่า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  ไม่มีโปเกมอนจะมา battle อีกรอบนึงงั้นเหรอ ไอ้กาก ต้องอย่างนี้สิ กากสุดๆ ได้เกตบอลด้วย โอเคครับก็ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไม่พูดให้เสียเวลานะครับผม ปล่อยเลยอ่ะฮ่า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 โอ้ ไม่ใช่แน่นอน ไอ้นี่ต้องหนีแบบ The Flash โอ้โห The Flash จะพูด The Flash แม่งมาอีกแล้ว ชิบหาย ตบมันสิ โอ้โห ตบมันแค่นี้ โอ้โห ตบมันอีกรอบ ไปแล้ว เตรียมใจนะครับ The Flash โอ้โห The Flash ยังทันอีกเหรอนี่ โอ้โห สุดยอด ไอ้เหี้ยนี้นินจาหรือไงนี่ ไม่ใช่แล้ว โอ้ มาเลยครับ มีแค่ตัวเดียวเนี่ยแหละครับผม นี่ครับ นี่ครับ Quick Attack ตีมันกระเด็นไปเลย โห ตีมันกระเด็นอีกรอบนึงสิลูกพ่อ โอ้ย โดนข่วน ตีอีกรอบสิลูกพ่อ เก่งมาก ทำตัวแข็ง สุดท้ายยังไงทำตัวแข็งเจ้าก็ตายอยู่ดีนั่นแหละฮ่าฮ่าไอ้ควาย หมด สมน้ำหน้า มันต้องอย่างนี้สิ ไอ้ควาย แม่ง โอ้ มีอีกเหรอ ได้มาแล้วครับ อะไรสักอย่างหนึ่งครับ ฟื้นฟู PP เหรอมั้ง โอเค ออกจากป่าซะ เย่ มาถึงแล้ว ขอเก็บไอ้นี่สักอันหนึ่งหน่อยนะ เย่ ได้มาแล้ว โอเคครับผมก็ไปกันต่อเลย แนะนำให้เดินทางริมๆแบบนี้นะครับ โอ้ หันมาพอดี ชิบหาย เฉียดหายแล้วเรา ย่อ The Flash แป๊บ อ่ะ โอเคครับ เรากลับมากันต่อนะครับ กับเกมโปเกมอนนะครับ ผมก็ ไปกันต่อเลย อ่ะ ไปกดปุ่ม Minecraft อีกแล้ว ไม่ใช่ เขาบ้าไปแล้วครับ ไปกดปุ่ม Minecraft ไอ้ตรงนี้เราต้องมีโปเกมอน2ตัวขึ้นนะครับผม แต่ผมยังไม่สู้ก็แล้วกัน ตอนเก็บเวลเดี๋ยวค่อยสู้ ก่อนเข้ายิมนะครับ เราอัพเข้า market ทำเพื่อ เข้าอีกรอบหนึ่งทำไม เจริญพรนะโยม โอเค คุณจอยครับช่วยรักษาโปเกมอนผมหน่อยได้ไหมครับผม ผมจะเอาแข่งยิมแล้ว โอเคครับขอบคุณครับผม ไม่ต้องขอบคุณผมมากหรอกครับ โอเค ไปกันต่อ เฮ้ยในที่สุดแล้วก็มา ได้มาแข่งยิมสักทีนะครับผมก็ โอเค ง่ายสุดครับถ้าไม่อยากไฟเดินทางนี้ครับตามผมมาซะ นี่ครับ <laughs> โคตรโหดอ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปทำหน้าปกหน่อยนะ โอเคครับถ่าย โอเคเข้ามาแล้ว ครับก็ คุยเลย ฮัลโหล เดี๋ยวก่อนนะ โอเค มาแล้วครับหัวหน้ายิม มาแล้วหัวหน้ายิมเรานั่นเอง โอ้โห ออกมาซะ ดูดเลือดมัน นั่นไงฮ่าฮ่าฮ่าแป๊บเดียวตาย สมควร เวลอัพ ไม่เปลี่ยนเอาตัวนี้แหละ15เหรอดูดเลือดอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวก็น็อก ถ้าใครเอาธาตุไฟจะลำบากหน่อยนึงนะครับผมก็โอ้โหล็อกบอม ดูดอีก โอ้โหโดนอีกแล้ว โอเคครับ ดูดอีกโอ้โหแม่ง มึงเอาเลือดมาให้กูซะ มา ดูดอีกสิ มา โอเคก็กลับมากันอีกรอบหนึ่งเนื่องจากคัดคลิปไปเมื่อตะกี้นะครับผมมีงานยุ่งหน่อย ก็ ตายโอ้โห แล้วเมื่อไหร่จะหมดจะสิ้นนี่ โอ้โห จบ ชนะฮ่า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 บ๊ายบาย หมด แรง ได้เป็นลมไปครับก็ ชนะโซฉันแพ้ <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละครับผมโอเค ก็จะได้เข็มกัดมานะครับผม เย่ได้เข็มกัดมาเรียบร้อยฮ่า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  แพ้จนได้นะหนู โอเค รับไปซะ TM 39ถ้าอะไรวะ ล็อกทุมล็อกทึม <laughs> ล็อกทึม ไอ้ที่ปึ้งปึ้งปึ้งเมื่อกี้ครับผม โอเค เอากับว่าไอ้พวกนี้เราก็ไม่ต้องสู้แล้วนะครับผมก็ชนะเรียบร้อย ไปเลย คงมีเหตุการณ์อยู่นะครับ นั่นไง Get out out for the way อ๋อ Well peace Don't take my goods อย่าเอาสินค้าฉันไป ประมาณนั้นแหละครับ ไปกันต่อ เดี๋ยวเราไปรักษาก่อนเถอะ เรื่องนี้ Golf Game TV จะไม่เกี่ยว ยังไงก็ต้องเกี่ยวอยู่ดี โอเค โอเค ก็ไปกันต่อ Oh it is you You are the fantasy trainer who helped me in ป่าอะไรสักอย่างเนี่ย ช่วยด้วย ไอทีมมาคว้ามันเอาสินค้าไป ประมาณนั่นแหละครับ ไปต่อ โอ้ลำบากเลยทางนี้ ไป โดน ครั้งนี้ผมไม่สู้ ขี้เกียจสู้ รีเพลอะไรสักอย่างเนี่ยครับ อ๋อ ใช้ดีกว่า อันนี้ กันโปเกมอนเข้าสิงครับ ใช้ยังวะ โอเค รีเฟลใช้แล้วเนาะ โอเค โอ้ หันมาพอดี บอกว่าจะไม่มีทางหนีโปเกมอนแมลงได้หรอก ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ ข้าเกลียดแมลง ประมาณนั้น โอเค ไวแบบ The Fat มีอีกตัวหนึ่ง 3 ตัว ชิป โอเค no โห ดักแด้ ต้องเจอ ดักแด้ครับ ต้องเจอแบบนี้ จบเกม เคลียร์ โอเคโอ้โหไอตัวนี้ ว้าโอ้โหหันมาพอดี หนีไม่ทันอีกรอบ ง่ายแล้วทีนี้โดนซะ โอ้ ชนะแบบเวลอัพชนะ รีเฟลโอ้โหแม่ง มาดักควายหินสู้ ดูดมันสิลูกน้องอย่างนั้นสิ เราธาตุพืชไม่ต้องกลัวหิน เราธาตุพืชไม่ต้องกลัวหิน อย่างนั้นสิ โอเคก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว คุณปู่มาทำอะไรแถวนี้ อ๋อมาตามหาโปเกมอนนั่นเหรอ โอ้พี่คู่ โอเคครับ ไปเลยไปช่วยโปเกมอนของเขาครับ เดี๋ยวเก็บก่อน ได้โปเกบอล รีเฟล อ๋อ มาอีกแล้วเหรอเฮ้ย อ๋อ โปเกมอนตัวนี้นี่เอง เตรียมโปเกมอนให้พร้อมก่อนโอเค ฮ่าฮ่าฮ่า โดนท้า battle อีกแล้ว ทีมอควา ลูกน้องทีมอควาเลือกตัวเดิม เวล11ตัวเดิมเปลี่ยนแปลง แค่เวล11สุดยอด เดินนี่แค่น็อกแล้วแหละน็อกซะเหอะ ฮ่าฮ่ากาก <laughs> สม ได้สินค้าคืน คุณปู่ครับมาทำอะไรครับผมโอ้พี่คู่โอ้โห นกตัวนี้เนี่ยนะ ถ้ามีอะไรช่วยขอไอเรียกฉันได้เลยนะ โอเคขอบคุณที่ช่วย โอเค ไปเลย ครับผมก็ รีเฟลหมด พอดีเลย สุดยอดไปเลยรีเฟลหมด ก็มาเรียบร้อยครับ มาเลยครับ รีเฟลหมด ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเราไฟ ไปแล้ว มันมาอีกแล้ว นก จับเก็บไว้ดีกว่าสำคัญ ตบมัน อย่างนั้นสิ ตอนนี้แหละไปเลยโปเกบอล ไปเลยเกบอลเอ้ยไม่ใช่ เกบอล เต็ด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  อย่างนั้นสิ เก็บไว้นะครับผมเผื่อใช้งาน กับท่าไฟนะครับ โอเคตบมัน เก่งมาก โอเค โอ้ ได้สินค้าคืนมาด้วย ขอบคุณนะเก็ตบอลอีกแล้ว อ๋อจะพาไปหา ประธานบริษัทใช่ไหม โอเค ขอคุยแบบ The Flash ได้ โปเกนาวีนะครับผม ก็เป็นแมปนะครับผมนี่ครับแมปลูกเล่นของมันนะครับ โปเกมอนสเปคโปเกมอนนะครับผม แล้วก็เทรนเนอร์ไอ อ๋อ ดูเทรนเนอร์นะครับผม ก็ครับผมถ้าใครชอบคลิปผมนะครับขอให้กดไลค์นะครับและกดแชร์นะครับผมวันนี้ขอพักแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะ โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started with no strength to stand.